อ่ะ อ่ะ อ่า คราวนี้ อ่ะ วันนี้เรามาดู ชุดประเกนนะครับ ชุดประเกนนะครับ อ่า สำหรับ เวฟร้อยสำหรับดีมครุสภานะครับ ที่เราจะใส่ ชุดคิดนะครับ เวฟร้อยเข้าไปนะครับ อ่า ประเกนบนนะครับ ก็ถือเป็นอะไร ชิ้นส่วนที่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ คราวนี้ อ่า ผมมีชุดนี้ ข้อพิเศษของชุดนี้ก็คือแตกต่างที่มันชุดนี้ที่มันแตกต่างจากประเกนที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปก็คือชุดนี้ครับ มันจะมาพร้อมกับ นี่ครับ ประเกนทองแดงครับ ประเกนฝาสูบทองแดงนะครับ อ่า มีมาในชุดเลยนะครับ อ่า นะ ก็คือนอกนั้นนะครับ นอกจากตัวไฮไลท์ที่ เป็นประเกน ทองแดงเนี่ย มีอะไรบ้างครับ ก็มีประเกน ตีนเสื้อนะครับ ก็ตัวนี้ ประเกน ฝาปิด ฝาสูบนะครับ ฝาปิดฝาบนนะครับ ตัวนี้เป็นประเกนฝั่ง ปิดแคมฝั่งขวานะครับ ฝั่งที่เราต่อกับออยนะ ตัวนี้ก็เป็นนะครับ ปิดเฟืองแคมนะครับ ปิดเฟืองแคม นะ โอเคนี่ก็ประเกนฝาสูบทองแดงนะครับ อ่ะ ดูกันชัดๆนะครับ ปั๊มนูนนะครับ นะ ปั๊มนูน เห็นไหมครับ เข้ารูปนะครับ ป้องกันการ ประเกนฝาสูบรั่วได้แน่นอนนะครับ นะ ดีกว่าประเกนเหล็กทั่วไปนะครับ นี่คือประเกนทองแดง ต่อมาประเกนคอท่อ ครับ ประเกนคอท่อก็นะครับ ซีลอย่างดีนะครับ เห็นไหมฮะ โอเค ต่อมาเป็น ซีลก้านวาล์วนะครับ สองตัวนะครับ ตัวนี้เป็นโอลิงนะครับสองตัว อ่าจะเป็น รอยต่อระหว่างเสื้อสูบ กับฝาสูบนะครับ แล้วก็เสื้อสูบกับ แข้งกลางนะครับ อันนี้ก็ ฝาปิด เอ่อโอลิงฝาปิด กระเดื่องวาล์วนะครับสองตัวบนล่างนะอยู่กับฝาสูบ ประเก็นตัวนี้นะครับ ก็มาแทน แผ่น แผ่นพลาสติกนะครับที่ต่อกับฝาสูบอ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างให้ดูนะครับนี่อันนี้ฝาสูบมาใส่ตรงนี้นะครับ สังเกตจะมีความหนานะครับความหนานะครับความหนามากนะครับข้อดีของตัวนี้ก็คือนะครับช่วยลดอุณหภูมิที่เกิดจากฝาสูบเนี่ยนะที่เกิดจากฝาสูบเนี่ย ให้มันขึ้นไม่ไม่ให้มันขึ้นไปที่คาบูนะครับ อันนี้ช่วยได้นะครับอันนี้ช่วยได้ นะ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือ เป็นประเกนระหว่างคาบูกับคอลิดนะครับก็ใช้ตัวนี้ตัวคอคาบูนะครับคอเป็นสินค้าเป็นคาบูเดิมนะก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับเป็นแป้นนะครับแล้วก็ใส่คอลิดเข้าไปใส่ไปที่คอลิดแล้วก็คาบูประกบเข้าไปนะครับแล้วอยู่เป็นอยู่ ส่วนที่อยู่คาบูนะครับตรงนี้ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้ครับสนใจก็ ทักเพจได้เลยครับ PDgarage นะครับ ประเก็นชุดเวฟร้อยนะครับหรือจะใส่ดีมเครื่องสภาก็ได้นะครับสำหรับ ชุดชุดชุด สำหรับดีมเครื่องสภาคือที่จะเซตเป็น ประเก็นที่เอ้ยขออภัยครับที่ที่ที่จะเซตเป็น ชุดหัวเวฟร้อยนะครับหรือว่าเวฟร้อยสิบก็ เวฟร้อยสิบตัวนี้ก็ได้นะร้อยสิบคาบูนะครับไม่ใช่ร้อยสิบไอนะโอเคสนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยครับนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับนะเราเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ